สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่ ลังดินนะครับ ลังดินปลูกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะ ลังดิน วันนี้ก็ปลูกโลโฟนะครับ ปลูกโลโฟ อันนี้ ป๊อกจะทำความเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ว่ามันไม่ใช่รากของเจ้าต้นโลโฟนะครับ มันเป็นรากของ อันนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดู มันเป็นรากของตอ seedling นะครับ ตอ seedling ก็คือตอเนี่ยเขา graft ตั้งแต่ตอนมันยังเล็กๆอ่ะ เห็นปะตอ seedling อันนี้เนี่ย น่าจะเป็นตอสามเหลี่ยม เป็น seedling ของตอสามเหลี่ยมนะครับ ใช่แหละ เป็นตอ seedling ของสามเหลี่ยมนะ เขา graft แต่มันยังเด็กๆอ่ะ แล้วก็ ตอนนี้มันก็โตแล้วเนาะ แล้วก็เป็นรากของตอ seedling เนี่ย รากของตอมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่รากของโลโฟนะครับ อันนี้ที่เอามาเนี่ย เพราะว่าต้องการหน่อมันนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเป็นรากของต้นไหนเนาะ เพราะก็เอามาเพราะว่าต้องการหน่อของเจ้าโลโฟตัวเนี้ย เอาออกมาชำรากเนาะ เพราะฉะนั้น seedling มันก็ส่งดีนะครับ ทำให้โลโฟเป็นกอได้ขนาดนี้นะครับ นะ อันนี้นะ ถ้าเกิดเอาออกได้ไหมนะครับ น่าจะยากนิดนึงนะครับ เพราะมันฝังเข้าไปในแกนลึกเลยนะ ถ้าเอาออกก็คงต้องเด็ดหน่อ แล้วก็ เหมือนจะต้องปาดเข้าไปลึกเหมือนกันอะปาดเข้าไปก็ต้อง graft อยู่ดีอะเพราะฉะนั้นก็ไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ seedling เนี่ย เดี๋ยวเวลาปลูกเนี่ย เดี๋ยวป๊อกก็แต่งรากนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปขดอยู่ข้างใน ในดิน โอเค เอาราก seedling ออกนิดนึงนะครับ seedling มันเป็นหน่อของตอที่มันไม่ได้ใหญ่อะครับ ที่ป๊อกพูดประจำอะว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นหน่อ seedling ตอสามเหลี่ยมที่บ้านอะ มันออกมาเป็นหน่อที่แบบเป็นหน่อใหญ่ๆสำหรับเอามา graft ไม้ใหญ่ๆได้อย่างเงี้ย seedling มันจะเป็น หน่อที่เล็กกว่านะครับ หน่อของตอที่มันออกมาแล้วมันเล็กกว่านะ ตอ seedling graft ง่ายนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองดูนะ มันจะ graft พวก เป็นหน่อเล็กๆได้นะครับ ไม่เปลืองตอด้วยนะ graft ติดง่ายนะครับ seedling นะ ใครที่แบบยังไม่ชำนาญลอง graft seedling ดูนะ สมมุติแบบตอสามเหลี่ยมธรรมดาที่เราซื้อไปเนี่ย graft ไม่ค่อยติดเลยนะครับ ลองหาตอ seedling ดูตอที่มันออกมาเล็กๆจากตอสามเหลี่ยมเขาเรียกตอ seedling อันนั้นอะ เอา graft ดูนะครับ ติดง่ายมากเลยนะครับ โอเค มันก็จะตัดออกประมาณนี้เนาะ เสร็จละ <coughs> เดี๋ยวก็ปลูก <coughs> เวลาปลูกก็ธรรมดา อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็ ดูแลง่ายด้วยนะ มันไม่ได้ดูแลยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่บนตอเนาะ เราไม่ต้องคำนึงเรื่องการรดน้ำอะไรมาก เพราะปกติตอมันก็ชอบน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้ต้นแตกได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะ โลโฟไม่ค่อยมีปัญหาว่าแบบตอมันส่งดีเกินไปจนมันแตกนะครับ ส่วนใหญ่จะไปโผล่ในแอตโตมากกว่านะครับ โอเค ปลูก เหมือนปลูก อันนี้ป๊อกปลูกไว้เอาหน่อเนาะไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นไม้เมล็ดหรืออะไร แต่มันดูเผินๆก็ไม่รู้นะ หลายๆคนเวลาซื้อไม้นะครับ ให้ดูดีๆนะครับว่า ถามพ่อค้าก่อนนะว่าอันนี้เป็นไม้ตัดลงหรือเปล่า หรือว่ามีแกนตออยู่ข้างในหรือเปล่า หรือว่าเป็นไม้เมล็ด หรือว่าเป็นไม้ชำหน่ออะไรอย่างเงี้ย ไป ถามพ่อค้าให้ดีนะครับ คนขายกระบองเพชรส่วนใหญ่เขาจะบอกหมดนะครับ พ่อค้าเขาจะบอกนะ เขาจะไม่หลอกนะครับ ถามเขาได้นะครับ เขาไม่ว่านะครับ เพราะว่าเหมือนบางคนไปซื้อต้นไม้ปั๊บเห็นมันอยู่ในกระถางเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า อันนี้ โอ้ต้นสวยจัง โตจัง อันนี้แบบไม้เมล็ดหลายปีแล้วสวยมากๆเลยอะไรเงี้ย บางคนไม่รู้เนาะ จริงๆแล้วข้างในมันอาจจะเป็น เขาตัดลงมาจากตออีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาล่อรากนะครับ บางทีมันมีแกนตอติดอยู่อะไรเงี้ย เขาก็ใช้รากของแกนตอในการเลี้ยงมาตลอด บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ ถามพ่อค้าได้เลยนะครับ ลองถามดูนะว่าอันนี้ไม้เมล็ดหรือไม้ชำหน่อนะ ถ้าเกิดจะไปซื้อนะครับ พ่อค้าไม่ด่านะครับ ส่วนใหญ่พ่อค้าแคคตัสเขาจะบอกนะครับ โอเค ปลูกแล้ว ดูเผินๆก็ไม่รู้เนาะว่ามันอยู่บนตอ <laughs> เอาไว้ประดับได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาหิน ดินญี่ปุ่นโรย เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นครับ เหลืออีกหนึ่งต้นนะ เดี๋ยวปลูกอีกต้น จริงๆมันมีที่รองอยู่แล้วแหละ เป็นตะข่ายเห็นปะ แต่ว่ายังไงดินมันก็ต้องร่วงอยู่ดีอะ ป๊อกไม่อยากให้มันเลอะไง ป๊อกเลยใส่อันนี้ไป ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์อีกชั้นนึง อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สวยดี มันส่งดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็เป็นตอ seeding นี่ อันนี้เห็นชัดเลยเห็นปะ เนี่ยเขาเอาตอ seeding มา graft นะครับ แต่งออกหน่อย ลากยาวไป อุ๊ย ไป <laughs> กรรไกรไปจิ้มโดน ต้นโลโฟ บางคนจะแอนตี้นะครับ ไม่ชอบไม้ชำหน่อ ชอบแต่ไม้เมล็ดอย่างเดียวนะครับ เมื่อก่อนป๊อกก็ชอบไม้เมล็ดอย่างเดียว แต่พอเวลาผ่านไป เอ้ย มันไม้เมล็ดมันช้า แล้วแบบไม่ทันใจ เราทำเพื่อขายด้วย เราจำเป็นต้องประหยัดเวลา ไม่งั้นทำไม้เมล็ดนู่นแหละ 60 ยังไม่รู้จะได้ขายหรือเปล่าอายุ <laughs> เลือกทางเดินสายนี้แล้วนะครับ ก็ ต้องยอมรับ ในแบบทุกวิธีการนะครับ ประหยัดเวลาตัวเองด้วยนะครับ แต่ก็ทำทุกหน้าเนาะ มีไม้เมล็ดด้วย มีชำหน่อด้วย มีกราฟด้วย มีขายหน่อสดด้วย ก็พยายามจะทำให้หลากหลายรูปแบบเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็มีความจำเป็นต่างกัน ไม้เมล็ดค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็เขาจะแข็งแรงเหมือนกัน แข็งแรงกว่าไม้ชำหน่อ ข้อดีของไม้เมล็ดนะ ส่วนไม้ชำหน่อก็จะราคาถูกกว่า แล้วก็มันยังไงอะ มันก็เป็นวิธีขยายที่แบบเร็วกว่าการเพาะเมล็ดอะ มันก็จะย่นระยะเวลาได้อย่างเสียอย่างตีซะว่านะ อย่างนั้น นี่ถ้าจะเอาออกก็ทีละหน่อเลยเนี่ย แต่ยังไม่เอาออกก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน โลโฟ2ต้นนี้ที่ป๊อกตัดสินใจเอามานะครับ มันมีเชื้อด่างนะครับ มันมีด่างนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุ้นกันว่ามันจะไปติดด่างหน่อไหนนะครับ หลายๆคนคงไม่รู้เนาะ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นคลิปแรกด้วยซ้ำนะที่ทำให้หลายๆคนทราบ ว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ชอบนะ ผิวของเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่มาก เอาไว้เอาหน่อนะครับ สบายเลย เสร็จแล้วนะครับ 2ต้น นี่เดี๋ยวค่อยเอาดินญี่ปุ่น มาใส่ ประดับให้เขาโอเคขึ้นนิดนึงนะ เวลาถ่ายรูปจะได้สวยๆ มีดอกด้วยนะ เดี๋ยวโลโฟอีกต้นนึงกำลังมีดอกพอดีนะ อาจจะจับมาผสมกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ เอามาให้ดู โลโฟ กราฟตอ ซีดดิ้ง นะครับ แล้วก็ฝังไปทั้งตอเลยนะครับ มีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Pocky Cactus Artist นะครับ เพจย้ำอีกครั้ง เพจ Pocky Cactus Artist นะครับ เหมือนชื่อช่องเลย พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ในเพจนะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย